เบรกถึงล้อลากเลยนะนู่นครับ นี่ฮะบรรยากาศเหมือนในสวนในฟาร์มนะครับ ความชันไม่ต้องพูดถึงนะฮะ สุดๆครับตรงนี้ เบรกถึงล้อลากเลยนะนู่นครับ นี่ฮะบรรยากาศเหมือนในสวนในฟาร์มนะครับ จะเป็นทางลูกรังนะครับทุกคนทางหินคลุกนะครับ นี่นะ สมรรถนะเจ้า สี่ล้อดั้มเล็กนะครับ แห่งไทยแลนด์อีเเต๋นซิ่งนะครับ ช่วงล่างรถยนต์หายห่วงนะครับระบบเบรกนะฮะ ช่วงล่างรับน้ำหนักได้กันถึงตันเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับก็125 cc นะครับก็บรรทุกพอประมาณนะครับ กับพื้นที่ในการใช้งานนะครับก็ ดูจากพื้นที่จริงแล้วกันนะครับ ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานบรรทุกหนักมากมายนะครับ ว่าเราย่อส่วนให้รถเข้าพื้นที่ได้นะครับทุกคนนี่ครับดู โอ้โหหล่อจัดจ้านครับ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line.
นี่
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call.